สวัสดีค่ะ อุดมพร พาเพลินนะคะ อันนี้หมากสีดาเพชรอ่างทองนะ ได้ต้นพันธุ์เนาะ อันนี้ปลูกก็จะ 8 เดือนนะคะ 8 เดือนแล้วนะคะ สำหรับต้นนี้นะคะ ดกพี่น้อง อยู่ที่เป็นเพราะที่สายพันธุ์นะคะ แล้วก็อีกอย่างก็ขึ้นอยู่กับการดูแลเฮาพร้อมเนาะ ดกอีหลีพี่น้องค่ะ เอาไว้เบิดเนี่ยเนาะ กิ่งเขาจะโน้มทันทีเลยนะ อันนี้คือเพชรอ่างทอง เอาไว้ชิมหมากซะก่อนนะคะ ว่าแซ่บบ่แซ่บ ว่าเนื้อในจะเป็นสีแดงนะคะ ฝรั่งไส้แดงเนาะ เบิ่งลักษณะลูกก็จะประมาณแบบเหมือนฝรั่งขี้นก จะลูกไม่เยอะ จะลูกไม่ใหญ่นะคะ แค่นี้ก่อนเด้อ คัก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  ครัวเรือนหนึ่งมีอยู่ต้นสองต้นก็กินบ่ไหวแล้วนะ ห่อนะคะ สวัสดีค่ะ